สวัสดีครับ มาพบกับเพจที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าอีกแล้วนะครับท่านแถมให้อีกนิดยังมีให้ผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ที่อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่ YouTube Channel เรานะครับ ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าเช่นกันนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับหาสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตนอกเครื่องนิดนึงนะครับเรามาดูบ้านนะครับ บ้านทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ ในหมู่บ้านอ่า อ่าศุภาลัยพรีโมนะครับ วงแหวนปิ่นเกล้าพระรามห้านะครับ นครนนทบุรีของเรานี่เองนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ บ้านสองชั้นนะครับ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ นี่ประตูหน้าบ้านนะครับอ่าเราเข้าไปดูกันนะครับ ข้างล่างเป็นห้องโถงนะครับอ่า อ่าด้านหลังเราต่อเติมห้องครัวนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่าต่อเติมไปมูลค่ามากกว่าสามแสนบาทนะครับกระเบื้องสวยงามนะครับ มีซิงค์ล้างจาน นะครับ มีซิงค์ล้างจานกระเบื้องสวยงามจริงๆครับ มีซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับ แล้วก็เตาแก๊สสามหัว ด้านนอกมีปั๊มน้ำสองร้อยวัตต์นะครับ ถังน้ำ กี่ลิตรนะเจ็ดร้อยลิตรนะครับ พร้อมนะครับ ต่อเติม มูลค่ามากกว่าสามแสนเลยนะครับนี่หนึ่งห้องน้ำด้านล่างนะครับ ห้องน้ำสวยงามจริงๆนะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอ่าโอเค ไปดูชั้นสองกันนะจ๊ะอ่านี่ครับขึ้นไปดูชั้นสองกัน นะครับ อ่าเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเออแล้วก็มีของแถมมากมายนะครับนี่หนึ่งห้องน้ำอีกหนึ่งห้องน้ำชั้นบนนะครับ ชั้นบนสวยงามนะครับก็พร้อมใช้พร้อมอยู่นะครับอ่าเป็นบ้านใหม่ยังไม่เคยอยู่นะครับนี่ห้องน้ำที่อ่าห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สอง สองกับสามติดกันนะครับสองซ้ายสามสามขวานะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับด้านหลัง ด้านหลังบ้านนะครับนี่ครับร่มรื่นนะครับเป็น ก็ไม่เปลี่ยวมากนะครับเป็น ป่านะครับ ไม่รกไม่ร้างนะครับนี่ห้องนอนใหญ่นะครับแถมแอร์เรียบร้อยนะครับแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่องนะครับนี่นี่นะครับพร้อมอยู่นะครับบ้านใหม่นะครับพร้อมอยู่เลยอ่าเป็นบ้านหลังริมนะครับเนื้อที่ สามสิบจุดแปด ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสามตารางเมตรนะครับ สนนราคาเนี่ยไม่แพงนะครับสองล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ สนใจทัก inbox มานะครับเป็นหมู่บ้านศุภาลัยพรีโมนะครับตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นห้องมุมไม่ติดกับใครนะครับสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท นะครับ สนนราคานี้นะครับถูกกว่าในโครงการนะครับงั้นรีบทักมานะครับ หน้าบ้านกว้างเจ็ดเมตรเลยนะครับกระจกเป็นกระจกสีเขียวนะครับตัดแสง โอเคนะครับต่อเติม โรงรถนะครับต่อเติมครัวมูลค่ามากกว่า สามแสน แล้วนะครับ สนใจนัดดูบ้านนะครับนัดชมบ้านนะครับขออนุญาตล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ โอเคนะครับบ้านสวยนะครับพร้อมอยู่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสรรหาบ้านสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ